เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผม Data Download ก็มาแล้วนะครับสำหรับ Super Dragon Ball Hero Collaboration ฉลองครบรอบ สิบ ปี ร่วมกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ในวันพรุ่งนี้นะครับผมเวลาบ่ายสามโมงนะครับตัวละครทั้งหมดก็จะเข้ามาเป็นตู้กาชาเปิด ให้เราเปิดทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ทั้ง Global และ เจ พี เลยนะครับผมซึ่งก็มีตัวละครต่างๆมากมายนะครับ หลายคนก็อาจจะได้เห็นจากใน live stream เมื่อวานแล้ว และก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลายอย่าง แล้วก็ความวุ่นวายเพียบเต็มไปหมดนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็ได้ถูกสะสางลงไปทั้งหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเอ่อก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ก็จะบอกให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่มีการปล่อยภาพตัวละครฝั่ง global มาก็มีความผิดปกติระหว่างสองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือตัวละครไม่เหมือนกันอย่างเช่น โบรลี่ตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวร้ายสีแดงนะครับผมซึ่งทางฝั่ง เจ พี ก็สีเขียวนั่นแหละ แต่ว่า Global เป็นตัวร้ายสีแดงซึ่ง what the fuck โคตรๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นสีเขียวที่เราเห็นแต่แรกเนี่ยก็คือมันสามารถเล่นได้ดีกับพวกเจ้าตัวละครอย่างเช่นโบลี่สามนะครับผมที่กำลังจะได้ อี ซี เอ ในทางฝั่ง Global ด้วยเหมือนกันนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงซึ่งมีตัวละครที่เก่งกาจระดับ top tier อยู่เต็มไปหมดแล้วนะตอนนี้แทบไม่มีที่ยืนให้เจ้าตัวนี้ไปลงนะซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โห มันจะมีโอกาสได้เล่นโบลี่ไหมนะครับผมก็ถ้ามาอยู่สีเขียวมันก็คงได้เล่น แต่ถ้าอยู่สีแดงก็คงจะไม่เลยนะครับผมก็มันก็พูดยากนะ ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขหมดแล้วนะครับผมคิดว่านะเออนะฮะก็มีคาเมฮาเมฮาแล้วนะฮะตอนแรกก็เป็นอินไฟเตอร์แทนแล้วก็มาอยู่ในแคทคาเมฮาเมฮาด้วยนะฮะโอ้โห มีอะไรที่มันจะอุบาทชาติหมาได้ขนาดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความผิดพลาดของการลงข้อมูลหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการหยั่งเชิงผู้เล่นทางฝั่ง global นะเพราะว่าเราก็พยายามจะให้คนช่วยไป คัดค้านนะครับผมการที่จะให้ตัวละครแบบนี้มากับเรานี่โหคงจะไม่น่าเปิดน่าดูเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับผมช่างมันนะฮะก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เขาแก้ไขให้เราแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นชัยชนะของประชาชนแล้วกันนะครับผมมาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครหลักนะฮะ <laughs> ของเกมนี้ในตอนนี้นะครับผมนั่นคือเบจิโต้นะครับผม Dragon Ball Vegito Super Saiyan สี่ Vegito Xeno นะครับผู้นำประเภท Crossover คีย์บวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำไมตาย Raise Defense หนึ่ง turn ตี Immense นะครับผมแล้วก็มีตั้งต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัว support ให้กับ crossover category คีย์หนึ่ง Attack Defense ยี่สิบ แล้วก็ Giant Power คีย์หนึ่ง Attack Defense ยี่สิบ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเคาน์เตอร์ไม้ตาย ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะถ้าใครจะเล่นทีม Great Power ในอนาคต อยากจะเปิดหาโกจิต้า สี่ จี ที มาทำทีมพลังลิงยักษ์ ลิง สี่ อะไรก็ตามจะเล่น full team ต้องมีตัวนี้นะครับผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละคร support ที่ดีที่สุดใน แคทแน่นอน แล้วก็น่าจะดีที่สุดใน crossover category ด้วยนะฮะ เพราะว่าคิดหนึ่ง Attack Defense ยี่สิบ แค่นี้นะครับผมก็ดีแค่ไหนแล้ว เพราะตัวมันโคตรเก่งมากนะครับผมตัวมันเป็นตัวแบกอะแบกเสร็จ sup ให้เพื่อนด้วยมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกอะเพราะเพื่อนมันก็ไม่ต้อง sup แล้วไงมีตัวนี้ sup แล้วอะเออมันแบกให้ด้วยอะเพราะนั้นคือโคตรดีนะครับผมตัวละครตัวหลักตัวนี้นะครับ เอ่อช่างมันความแรงความถึกอะไรไม่ต้องสนนะครับมันเป็นตัว sup นะฮะแค่มองว่ามันเป็นตัว sup แล้วบวกพลังขนาดนี้แม่งคือสุดยอดมิติใหม่ของโลกมนุษย์แล้วคือดีมากๆครับตัวนี้ออกแบบมาได้ดีผมชอบนะฮะตัวถัดมานะครับนั่นก็คือโบรี่นั่นเองนะตัวนี้เฉยๆนะฮะ ตีธรรมดาข้อเสียของมันนะครับเราจะข้ามไปสั้นๆเลยคลิปนี้ผมไม่พูดยาวเพราะว่าตอนนี้ผมยังแบบว่าเสียงยังไม่ค่อยจะกลับมาเต็มที่นะหลังจากที่ดื่มไปเยอะพอสมควร Attack Defense หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ ยิงไม้ตายนะครับแค่นั้นก็จบแล้วยืนตำแหน่งหนึ่งไม่ได้เพราะว่าถ้ายังไม่ยิงไม้ตายก็ไม่มีพลัง Defense Attack อะไรเลยนะครับผมไม่สามารถตั้งรับได้ต้องมายืนตำแหน่งสองและสาม เท่านั้นนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถยิงไม้ตายเพิ่มได้นะฮะเมื่อมันยืนคู่กับ Giant Power นะครับผมอีกตัวหนึ่งใน turn ซึ่งจะเป็นใครวัด ถึงบอกไงถ้ามันมีตัว support อย่างเบจิโต้เซโนมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ rotation เนี้ยมันพอที่จะจินตนาการได้ว่าจะเป็นยังไงแต่เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยคือมันดูแลท่าทางจะเล่นด้วยกันได้อย่างสนุกกลมกลืนอะไรเนี่ยมันก็คงจะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้โบลี่โบลี่สี่เนี่ยมายืนคู่กับโบลี่สามแล้วก็มีอ่าเบจิโต้ sup นะฮะมันจะเป็น turn ที่ท่าทางจะสนุกมากทีเดียวนะฮะ ตัวถัดมานะครับผมก็คือลิงสี่ สองตัวนะฮะนั่นก็คือบาดอกกับโกหังนั่นเองซึ่งบาดอก ก็ดูดีนะครับแต่ก็แน่นอนฮะยังเป็นแค่ร่างเลเวลร้อยเลยยังดูเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์นะฮะเพราะว่ายังไม่ได้เก่งอะไรมากดูบวกพลังอะไรเยอะก็จริงนะครับ ตี cri ได้เมื่อเลือดเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตีเข้าทุกสีเมื่อเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซึ่ง ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของตีเข้าลูกสีเนี่ยถือว่าโอเคนะแต่ว่าตี cri เข้าเมื่อเลือดเก้าสิบอันนี้ผมว่ายากไปนิดนึงถ้าจะเล่นจริงอาจจะไม่ได้เข้ามือขนาดนั้นนะต้องไปรอดู การเล่นที่แท้จริงก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าโดยปกติแล้วถ้าไม่ได้ทีมรีเลือดแบบบูแบบอะไรอย่างนี้นะคือโดนไม้ตายทีเดียวก็อดใช้ความสามารถนี้ไปตลอดแล้วนะครับต้องมากด item heal ถึงจะสามารถตี cri ได้เนาะส่วนโกฮังตัวนี้นะครับเอ่อก็แม้ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ก็จริงแต่ดีมากนะครับเพราะว่าก็สามารถลด damage ที่รับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อมีเพื่อนลิงยักษ์สี่อีกสี่ตัวนะครับผมก็ก็เป็นหนึ่งในทีมลิงยักษ์แหละเออเพราะว่าตัวละครมันน้อยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ใส่ใจเนฟก็ใส่แม่งให้หมดแหละเจ้าตัวนี้ก็เล่นได้สบายเลยถ้าเกิดว่าอยู่ในทีมแบบนั้นนะเพราะว่าลด damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สามารถสตง stun อะไรด้วยแต่เป็น stun แค่ turn เดียวใน turn เท่านั้นนะครับผมตัวถัดมาที่น่าสนใจนะครับผมก็น่าจะเป็นเจ้า Dark Mask King นะครับผมที่ เก่งมากๆเลยนะครับผมเออสามารถกาดทุกการโจมตีได้เมื่อมีเพื่อนประเภท Dragon Ball Hero อยู่ใน turn เดียวกันนะครับผมแล้วก็รีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะมี attack ตั้งต้น defense ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วมี defense เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้า turn หลังจากโดนโจมตีโถ defense ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยแล้วยัง lower attack defense อีกเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ น่าจะเป็นแบบว่า Defensive ได้ดีที่สุดของ Super Dragon Ball Hero ในตอนนี้แล้วหรือเปล่านะยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Dark Mask King นะครับผมส่วนอีก สาม ตัวที่เหลือนะครับผมที่เป็นตัวเก่าที่ได้ไปต่อนะคือมันแก๊งเดียวกันไงนี่เป็นแก๊งตัวเก่าได้ไปต่อนะก็จะเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรมากนะก็จะมีเจ้าเดมิกราสนะครับผมมักเคียวกะฟอร์มนะครับผมก็ ไม่ได้อะไรนะ Attack Defense หนึ่งร้อยยี่สิบ คีอ่า Extreme Cut คีสาม Defense สามสิบนะครับ All Enemy Attack Defense ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Additional นะครับเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน crossover เพื่อนในทีมนั่นเองนะซึ่งก็ก็ดีนะแต่ว่าแบบ ถ้าทางแก๊งตัวร้ายมันจะเป็นแก๊งลด Defense มากเลยนะทีมลด Attack Defense เยอะมากเลยคือ สามสี่ ตัวนี่รวมกันนี่มึงลด Attack Defense ศัตรูไปขนาดไหนเนี่ยโคตรเยอะเลยนะเป็นทีมที่แบบศัตรูตีไม่เข้ากันนะแก๊งนี้เนอะแล้วก็มานี่นะ Black Mask Saiyan ตัวนี้นะก็โอเคพอใช้ได้นะ Immense แล้วก็ Lower Attack Defense นะตั้งต้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เลยโอ้โหนะฮะมาต้องคีหกแล้วก็จะได้คีบวกอีกสองเมื่อคีสิบนะครับผมแล้วก็มีบวก Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสตี critical เป็น ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งฮะนะครับเมื่อมีเพื่อนคอร์เวกสามตัวในทีมก็เล่นง่ายแล้วก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเออแต่ก็ไม่ได้หวือหวาเลยมากก็เป็นตัวละครที่เก่งและดีฮะเก่งและดีเลยนะตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยนะซูเปอร์มิรานะครับผมเดิมก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่าสามารถ Greatly Raise Defense ได้แต่อย่างที่เรารู้กันนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามากมายก็ตามนะครับผมก็ การ stack ยังยากอยู่ดีมี Defense เพิ่มมาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างที่เรารู้กันนะอย่างเจ้าโกคูแบล็กนะครับผมที่สามารถแปลงร่างได้ตัวนั้นก็ Greatly Raise Defense นะครับแต่กว่าจะแบบคือกว่ามันจะ Defense เยอะถ้าไม่มีตั้งต้นนี่ก็เหนื่อยนะถ้ามีตั้งต้นแค่ห้าสิบนี่คือแบบก็เหนื่อยอีกเหมือนกันนะคือถ้าไม่ได้ใช้อ่ะเสียโอกาสไปหน่อยนะเขาเลยเพิ่มความสามารถที่มันดูเหมือนจะเล่นเกมสั้นขึ้นมาได้นะก็คือตีปลดการ์ดนะครับผมแล้วก็ Attack Enemy อีกแล้วนะเออ Attack Defense ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโหลดเยอะมากเลยนะก็ขยันลด Attack Defense ศัตรูนะฮะแล้วก็จะมีการเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสตี Critical แบบ High Chance เลยนะครับผมเออเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ Attack Down ซึ่งก็ ตอนแรกจากความสามารถในด้าน Greatly Raise Defense เหมือนจะดีในเกมยาวนะแต่ว่า Passive จริงๆเนี่ยมันคือเกมสั้นนะครับผมสำหรับเล่น Super Battle โดยเฉพาะเลยนะสำหรับเจ้า Super Mira ตัวนี้นะครับผมก็เลยเฉยๆนะครับก็พอเล่นได้อะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเก่งมากไร้กาจสุดขีดอะไรเงี้ยเนาะตัวถัดมาที่น่าสนใจนะผมนั่นก็คือตัวฟรีนะผม Demon God Salsa นะครับก็ถือเป็นตัวฟรีเล่นในทีมตัวฟรีนะฮะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะบวกดิฟง defense โอกาสหลบใส่คอร์เวอร์เยอะจบ แล้วก็ Demon God ดาบูร่านะครับผม Hellgate Slasher นี่ตีเมน High Chance of Stunning นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ศัตรูแค่นี้ก็เทพ เอส บี อาร์ แล้ว มาอ่านดูความสามารถนะครับผม Attack Defense ตั้งต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะบวกเพิ่มให้อีกอย่างละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออ เฮ้ยแล้วก็ตีใส่ศัตรูแล้วครับลด Attack Defense ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะฮะ เมื่อเจอศัตรูแค่หนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นเทพโห Attack Defense สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ เออโหดมากเลยนะเมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวนะ แต่ว่า stat มันคงกากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวธรรมดา เราจะมี Defense เพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการหลบ การโจมตีทุกอย่างศัตรูเมื่อเจอศัตรูหลายตัวเท่ากับว่าเทพ เอส บี อาร์ แค่แหละ ต้องการอะไรแล้วนะก็คือหลบเก่ง stun ได้นะครับผมนะฮะก็เจ๋งแล้วนะฮะหลบได้ด้วยนะฮะดีมากนะครับตีใช้ได้ defense เยอะอยู่นะก็ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตัวละครที่ดีที่สุดในรอบนี้นะที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมนั่นคือ Demon Goddess โทวะนั่นเองนะครับผมเป็นผู้นำ Dragon Ball Hero คีสาม เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมทำให้แต่ Infernal Bullet ตี Immense Damage แล้วก็ Lower Attack แล้วก็ Seal Super Attack ด้วย สอง สุดยอดความสามารถในการเล่น Super Battle ชั้นดีนะครับผมแล้วก็ตั้งต้นมีให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออนไลน์ครับเพื่อนทุกคนคีสาม Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะบวกเพิ่ม Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ Defense นะครับผมก็แบ่งโอกาสอีก สอง ส่วนตรงนี้นะ ก็คล้ายๆโกเทงอ่ะหรือคล้ายๆ Supreme Kai of Time อะไรนะ ตัวเก่านะ แล้วก็ Extreme Class Ally นะครับผมเอ่อ Attack Defense บวกเพิ่มอีกอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโคตรเยอะนะ แล้วก็ Recover เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งนะครับผมครึ่งหลอดเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปครั้งเดียวนะครับ <laughs> โอ้โห ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากสำหรับ Goddess โทวะนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะสำหรับการ collaboration อย่างนี้ผมไม่รู้แล้วเบโต้คืออะไรนะ เมื่อเราเห็นเอ่อ art ของ Demon Goddess โทวะนะครับ แล้วก็ความสามารถในการ support ที่เรียกได้ว่าหาไม่ได้อีกแล้วในเกมนะครับผมโคตรโคตรดีเลยนะฮะ คือแบบ อือหือนะฮะ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะเว้ย เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะบวก Attack Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย แม่งดีโคตรเลยนะครับนี่มันคือโอ้โห มันแบบคือเก่งนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลตัวละครนะผมก็อยากให้ทุกคนเปิดให้ได้เบจิโต้สี่เซโนให้ได้นะ แล้วก็ Demon Goddess โทวานะครับพยายามไล่หาใครได้ก็จะถือว่าดี ไอ้สองตัวนี้ที่ยังไม่ได้โดคันไม่ได้ไม่เป็นไรนะ อย่าไปซีนะโบลี่ก็เฉยๆนะ ก็รอบหน้าอีก สองสาม เดือนน่าจะได้ไปต่อนะครับผม ส่วนที่น่าสนใจตัวก็จะเป็นดาร์กมาร์คิงนะดีมากชอบนะครับดาบูล่าก็ดีเล่น เอส บี อาร์ ได้ส่วนซาวซ่าก็ตัวฟรีอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลตัวละครขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับผมตู้ก็น่าจะเป็นไม่รู้ตู้ยังไงแหละ แต่ก็คงเหรียญฟ้าแน่นอน แล้วก็ rate ก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือ feature เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตัวหน้าตู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังตู้ สามเปอร์เซ็นต์การันตี เอส เอส อาร์ ก็คือการันตีตัวในตู้นั่นแหละเออว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่แล้วกันนะขอให้ทุกคนโชคดีได้นะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ